สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับมื้อนี้เดินทางมาหาพระบวชใหม่นะครับ เดินทางมาหาหลวงพี่ท่านผู้ชม นะครับ พามารับชมครับชุดล่างนะครับผม งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ท่านผู้ชมเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่นำกันนะครับผม มื้อนี้กระแดดนะครับผม แดดแน่ลมแน่นะครับ ก็อากาศถือว่าเย็นอยู่ครับผม นะครับ ช่วงนี้ท่านผู้ชม ดอกสะแบงบ่ เห็นบ่ครับผม ดอกสะแบงบาน บานยามหน้าแล้งบ่ท่านผู้ชมเพิ่นว่า นะครับผม เอานะครับ เข้าไปรับชมเข้าไปฟังนำกัน นะครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุบุญ สาธุบุญ
ครับ มาหาหลวงพี่แล้วท่านผู้ชมนะครับ หลวงพี่ให้ชุดบนไปแล้ว นะครับ มื้อนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะหลวงพี่เนาะ
ใกล้เข้ามาแล้ว
ครับ
ชุดล่างนะ
ชุดล่าง ชุดล่างจะคู่ครับหลวงพี่
สี่คู่คือกัน
สี่คู่นะครับ สี่คู่คือกันท่านผู้ชม เกือบมาบ่ทันหลวงพี่ <laughs> หลวงพี่เพิ่นจะไปงานนะครับ มื้อนี้ก็อากาศแดดท่านผู้ชม แดดแต่ว่าก็ลม
แม่น ลมสายๆ มาพัดลมต่อมานี่
ครับผม
แต่เช้าเพราะว่ามันบ่เห็นเขาลม
ชุดล่างได้แล้วนะครับเนาะ
ได้แล้ว
เอาท่านผู้ชม นะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่หลวงพี่
ง่ายสี่คู่เลยงวด
สี่คู่
แม่น บ่เลือกให้ แต่ละเทื่อเราเลือกให้
ครับ อันนี้ให้เต็มชุดเลย
เต็มชุดเลย
โอ้
เลือกเอา
คือเลขมักเทนอบาทนี่ หลัก 10 ล่าง 9 กับ 8 ป่ะครับผม
แม่น
FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตัวน้อย เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เด่นที่ 9
เด่นที่ 9 รองที่
แต่ว่า 8
8
8 บ่ได้จับคู่ให้บ่ครับผม
แม่น ก็ใส่นี่ล่ะ แทน 9 นะ แบบว่าให้อยู่บนเก่า
ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆ ให้ครับ ชุดล่างพระบวชใหม่นะครับ
สิให้แบบนี้ละ บาดนี้สี่คู่นี่ละ
สี่คู่
มันเลือกให้มาหลายงวดแล้วมันมีแต่บ่เข้านะ เลือกให้นะ ให้เลือกเอา
อันนี้ก็จะจับให้สี่คู่
มักตัวใดแม่น
ครับผม นะครับ หลัก 10 นะครับ 10 ล่าง 9 กับ 8 นะครับ เด่นที่ 9 เด่นที่ 9 ป่ะครับหลวงพี่
แม่น เด่น
ครับผม ที่ 9 90 95 98 93 มีคู่ใดเน้น เน้นได้ป่ะครับ
ให้เน้นแล้วบ่
คู่ไหนเน้นบ่ครับ
โค้งสุดท้ายเหรอ
<laughs> ไกลมือเขามาแล้ว
มันมักทั้งสี่คู่ได้
ครับผม มีคู่ใดที่มักคักๆ บ่ครับ
มักคักๆ ว่ะ
<coughs>
นี่ล่ะ
ครับ โอ้ 93 กับ 95 นะครับ 93 กับ 95
อยากจะไปลืมเพราะว่าละสี่คู่นี่ซื้อไว้หน่อย
ค่ะ
มาก็ซื้อไว้หน่อยเอา
ติด ครูบาว่าให้ติดไว้เลยทั้ง 4 คู่
แม่น
นะครับ 90 95 98 93
แต่เทื่อเพิ่นเลือกให้ตามคู่เพิ่นมาเข้าอยู่ลางเทื่อมันก็เป็นเข้าถูกกลับอยู่นั่น
ครับ
หักเข้าอยู่
ครับเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนตัวยังไงให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ 90 95 98 93 ชุดล่างอย่างเดียวกลับตัวป่ะครับหลวงพี่
ก็แล้วแต่ที่
ครับ
เพราะว่าตามหลักมาแล้วนี่ ทำกลับได้ก็ดีกันไว้เพราะว่าล่างนี้มันเคยออกถูกกลับนะ
ครับผม
มันบ่ค่อยออกถูกตรง
ถ้าผู้ใดมักตรงๆกระจัดตรงๆไปเลย
แม่น เลือกเอาสี่คู่นี่ละ
หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับ90ก็งาม 95 98 93แต่ว่าฐานเน้นให้คือ 95 กับ 93ครับเดี๋ยวเบ้าเถาเขียนตัวยังไงให้ท่านผู้ชม
แม่น
นะครับ
คำบ่มักเก้าก็เอาแปดใส่แบบนั้นแหละมักแปดก็เอาแปดใส่
ครับ มั่นใจเก้ามากป่ะครับ
บ่ผมว่ามันสิมาอยู่ แต่มันมาหลักหน่วย
ครับ
สูตรมาหลักหน่วย
ตัวใดมาหลักหน่วยครับ
เก้า
คือจับให้อยู่หลักสิบ
มันสูตรที่ใส่คู่มือมาหลักสิบเด้
เนี่ย นี่ครับจับให้9 กับ 8หลักสิบด้วยครับผม นะครับ
แต่มั่นใจว่าหลักสิบอยู่ แต่สูตรมาหลักหน่วย
แต่ว่าตอนลงให้นี่เป็นหลักสิบ
แม่น
เอาท่านผู้ชม กะกลับตัวไว้นํนะครับ ฝันดีป่ะครับหลวงพี่
โอ้ผมมันบ่ค่อยฝันดอก
ครับผม
แต่ มาหรือบ่มามันก็บ่ได้ฮอดฝันสิสัง
ครับ
มันเข้ามันก็บ่ฝัน มันบ่จักในเว้าเลขสูตรนี่
ครับ
ความฝันนั่นก็ว่าพันดีมันก็ตีก็บ่เข้าคือกัน
ครับ
ต้องเอาดวงนำสูตรโลดสูตรพาไปอะไรก็
ครับ
คือเอาได้นั่น
ใกล้จะฮอดบุญแล้วนะครับเนาะ
แม่น
ไอ้บุญ ฉลองยังครับผม
ฉลองใบน้ำแล้วก็บุญพระธาตุข้าวเปลือกน้ำ
บุญเดือน 3 น้ำบ่ครับ
มัน กับแห่พระประธานเนี่ย
พระประธานนี่ก็จะไปแห่น้ำบ่ครับผม
แม่นเอารวม
ที่ FC เพิ่นมาถวาย
แม่น
โอ้ เอานะครับท่านผู้ชม
ฉลองใบตาตั้งนำได้มาแล้ว
ฉลองใบตาตั้งวัดท่านผู้ชม นะครับสาธุบุญกับ FC ที่เพิ่น ที่ได้ร่วม
แม่น
นะครับเนาะหลวงพี่ที่ได้ร่วมสร้างกำแพงได้ร่วมสร้างมาท่านผู้ชมตั้งแต่
ได้ร่วมนำกันนั่นล่ะ
นะครับปีที่แล้ว
แม่น
นะครับผม ได้ร่วม
ก็เป็นสาธุบุญคือกันล่ะ
ครับ
จะได้สร้างมีได้สร้างนำกันแล้วก็ได้
ครับ ได้สร้างนำครูบา ได้สร้างนำหลวงพี่ท่านผู้ชม ตั้งแต่กำแพงนะครับ แล้วก็ศาลานะครับ
ศาลา แล้วก็ไฟวันนี้ล่ะ
ครับ แล้วก็ไฟเจใจ ไฟโซลาร์เซลล์แน่ท่านผู้ชม สาธุบุญนำเอฟซี
ก็หลายอย่างหลายเอฟซีซ่อย
ครับ
ทำบุญ
ครับ ได้บุญนำกันนะครับผม
หาเลขเข้าอีก มันก็สิเริ่มสร้างอยู่ดอก มันเลขเข้า
<laughs> บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้ท่านผู้ชมนะครับ พระบวชใหม่นะครับ <coughs> หลัก 10 ล่าง 9 กับ 8 เด่นที่ 9 นะครับผม 90 95 98 93 นะครับ <coughs> หลวงพี่เพิ่นเน้นคือ 95 กับ 93 นะท่านผู้ชมเด้อนะครับ 9 มาหน่วยได้หลวงพี่ว่านะครับ จังใดก็กันกับตัวไว้นำนะครับ มา 10 มาหน่วยได้ แต่ว่าเด่นที่ 10 นะครับ 9 กับ 8 ถ้าผู้ใดมักหลัก 8 กับ 80 85 88 83 แม่นบ่ครับหลวงพี่
แม่น
แคปหน้าจอท่านผู้ชม หลัก 10 อันนี้คือชุดล่างนะครับ เอาชุดบนบ่าวเฒ่าสรุปให้นำนะครับ อันนี้ชุดบนนะครับ ชุดบนที่หลวงพี่เพิ่นให้ต่องวดนะครับ หลักร้อย 8 กับ 3 10 บน 7 กับ 6 72 79 78 75 นี่ชุดบน
แม่น คำบ่มัก 7 กับ 6 ใส่คือกัน ครับ ให้แบบน้อยๆ เอา
6 บ่ได้จับ
แม่น
ถ้า 6 กับ 62 ถ้า 6 กับ 62 69 68 65
แม่น
ถ้าหลัก 6 ท่านผู้ชม
บ่ได้
แคปหน้าจอ
ใส่เพราะว่าเป็นหลัก 10 แล้ว
ครับ เอานะครับ หลัก 10 นี่ก็ถือว่าแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดที่ผ่านมาหลัก 10 บนกับมา 0 นะครับเนาะ
แม่น
งวดก่อนกับมา 7
มันมาสู่งวดอยู่
หลัก 10 นะ
มันบ่ค่อยตกดอก
ครับ งวดนี้หลัก 10 บนกับ 7 อีก
แม่น
ครับ งวดนั้น 7 ออก 79 นะครับเนาะ
แม่น
ครับ แล้วก็งวดที่แล้วหลัก 10 0 นะครับ แต่ว่าจับคู่
จับคู่ให้บ่ได้เด้อ
หลักหน่วยบ่เข้านะหลวงพี่เนาะ หลักหน่วยบ่เข้า
จะแม่นเอาสี่คู่คือเดียวนี้มันก็
ครับ
คือกันนั่นแหละ
แต่ว่าหลัก 10 บนงวดนี้ 7 กับ 6 เด่นที่ 7 ท่านผู้ชมนะครับ นี่ หลัก 10 10 บน 7 กับ 6 72 79 78 75 นะครับ ผู้ใดมักหลัก 6 กับ 62 69 68 65 นะครับ หลวงพี่จับให้แค่หลัก 7 นะครับ
ไปล่างได้
ไปล่างได้อันนี้
ได้
ผู้ใดมักล่างกะหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
แต่สิเอาสองชุดนี้สิ
ครับ
เอา 9 อยู่บนก็ได้ เอา 7 อยู่ล่างก็ได้เพราะว่ามันใดๆ
ครับ
ก็ต้องมาแล้ว 7 กับ 6
แต่งวดนี้สี่คู่
แม่น
บนล่างสี่คู่
ให้สี่คู่โลด
นี่ครับท่านผู้ชม
บ่เลือกให้ล่ะ
หลัก 10 ล่าง 9 กับ 8 นะครับ ผู้ใดมัก 8 กับ 80 85 88 83 นะครับ แต่ว่าหลวงพี่จับให้หลัก 9 เด่นที่ 9 90 95 98 93 เน้น 95 กับ 93 เน้นคักๆ เล่นบ่ครับหลวงพี่
แม่น ครับ ตัวนำด้วย
ครับ
93 ก็ได้
ตกลงไอ้เก้านี่หลัก 10 หรือหลักหน่วยหลวงพี่
ก็ยังเพราะว่ามันสูตรสองสูตรมันตัวหนึ่งไปอยู่หลักหน่วย ตัวหนึ่งไปอยู่หลัก 10 นี่นะแต่มันแต่เก่าคำมันสิมาหลัก
ครับ
10 แล้วคือหลัก 10 ทั้งสองนะ
ครับ
งวดนี้มันมาเป็นแนวนี้ มันจากแนวที่ว่าเน้นให้
ครับผม
ก็เลยได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วย
ครับ
เก้านี่
แต่ว่าก็เน้นหลัก 10 เก้า
แม่น
แต่ว่ามาหน่วยก็มาได้
แม่น แต่เก้านี่มาว่าสิมาอยู่
แต่ว่าเด่นคักๆคือล่างนี่เก้า
เก้า
เอาท่านผู้ชมนะครับผม หาลอตเตอรี่ครับ ชุดล่าง 90 95 98 93 นะครับท่านผู้ชม หันน้ำมากลับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เป็นแนวทางนะครับผม เอากราบขอบคุณขอบคุณ
แนวทางก็คือสิออกบ่ออกดอก
ครับผม
ถือ
เป็นแนวทางท่านผู้ชมนะครับผม หลวงพี่กะบ่ฮู้ดอกว่าจะออกตัวใดนะครับผม กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่ท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ